สวัสดีทุกคน ก่อนอื่น อยากให้คุณลองหามุมที่สบายๆ นั่งพักหายใจลึกๆสักครั้ง แล้วลองปล่อยให้ตัวเองได้อยู่กับช่วงเวลานี้ แค่เรากับเสียงเล่าเบาๆ ตรงหน้า วันนี้ฉันมีหัวข้อที่ทั้งอบอุ่นและสำคัญมาก อยากแบ่งปันให้ทุกคนได้ฟัง นั่นคือเรื่อง จิตวิทยาของคนที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น หรือที่เราเรียกกันว่า Empathy ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ คุณอาจเคยมีเพื่อนสักคนที่เวลาเราท้อ เขาไม่ต้องพูดอะไรมาก แต่เพียงแค่อยู่ข้างๆ ก็เหมือนใจเรามีแรงขึ้นมาอีกนิด หรือบางครั้ง เขาเหมือนจะรู้เลยว่าเรากำลังเศร้า แม้ว่าเราจะพยายามยิ้มกลบเกลื่อนก็ตาม นั่นแหละค่ะ คือพลังของความเห็นอกเห็นใจ เป็นพลังที่เชื่อมโยงหัวใจกับหัวใจ โดยไม่ต้องใช้คำพูดมากมาย ในตอนนี้ เราจะมาชวนกันทำความเข้าใจว่า คนที่มี Empathy สูง มีลักษณะอย่างไร ทำไมพวกเขาถึงรับรู้ความรู้สึกคนอื่นได้ลึกขนาดนั้น และถ้าเราเป็นหนึ่งในคนที่ไวต่อความรู้สึกของคนรอบข้างมากๆ เราจะดูแลหัวใจของตัวเองได้อย่างไร เตรียมหัวใจให้อบอุ่น แล้วไปเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ด้วยกันนะคะ ความเห็นอกเห็นใจคืออะไร ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่า ความเห็นอกเห็นใจหรือ Empathy คืออะไรกันแน่ Empathy คือความสามารถในการเข้าใจ และรับรู้ความรู้สึกของคนอื่น ราวกับว่าเรากำลังรู้สึกเหมือนกับเขาค่ะ มันไม่ใช่แค่การรู้ว่าคนอื่นเศร้าหรือดีใจ แต่เป็นการรู้สึกไปพร้อมๆกับเขา นักจิตวิทยาแบ่ง Empathy ออกเป็น 3 ประเภทค่ะ ประเภทแรกคือ Cognitive Empathy ความเห็นอกเห็นใจทางความคิด เราเข้าใจว่าคนอื่นรู้สึกอย่างไร แต่เราไม่จำเป็นต้องรู้สึกตามไปด้วย เหมือนการมองเห็นมุมมองของคนอื่น ประเภทที่ 2 คือ Emotional Empathy ความเห็นอกเห็นใจทางอารมณ์ เราไม่เพียงเข้าใจ แต่เรารู้สึกตามไปด้วย เมื่อเพื่อนเรากำลังเศร้า เราก็รู้สึกเศร้าไปด้วย เมื่อเขาดีใจ เราก็มีความสุขไปด้วย และประเภทที่ 3 คือ Compassionate Empathy ความเห็นอกเห็นใจที่นำไปสู่การกระทำ เราไม่เพียงเข้าใจและรู้สึก แต่เรายังอยากจะช่วยเหลือ หรือทำอะไรสักอย่างเพื่อบรรเทาความทุกข์ของเขา คนที่มีความเห็นอกเห็นใจสูง มักจะมีทั้ง 3 ประเภทนี้ผสมผสานกันค่ะ และนี่ทำให้พวกเขาเป็นทั้งคนที่เข้าใจดี เป็นเพื่อนที่ดี และเป็นคนที่พร้อมจะยื่นมือเข้ามาช่วยเสมอ ลักษณะของคนที่เห็นอกเห็นใจสูง มาดูกันค่ะ ว่าคนที่มีความเห็นอกเห็นใจสูง มีลักษณะอย่างไร 1. พวกเขารับรู้อารมณ์ของคนอื่นได้ง่าย แม้คนอื่นจะพยายามซ่อนความรู้สึก พวกเขาก็มักจะรู้ได้ว่ามีอะไรผิดปกติ เพียงแค่สังเกตจากน้ำเสียง สีหน้า หรือภาษากาย 2. พวกเขาเป็นผู้ฟังที่ดีมาก ไม่ใช่แค่ฟังด้วยหู แต่ฟังด้วยใจ พวกเขาให้ความสนใจอย่างเต็มที่ ไม่รีบตัดสิน ไม่รีบให้คำแนะนำ แต่ให้พื้นที่สำหรับคนอื่นได้ระบายและแสดงความรู้สึก 3. ก่อนที่จะตัดสินหรือมีความคิดเห็น พวกเขาจะพยายามเข้าใจบริบท เหตุผล และความรู้สึกของอีกฝ่ายก่อน 4. พวกเขาไม่เพียงเข้าใจอารมณ์ แต่ยังเข้าใจบริบททางสังคมและวัฒนธรรม พวกเขารู้ว่าผู้คนแต่ละคนเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน และนั่นส่งผลต่อวิธีคิดและความรู้สึก 5. พวกเขามักจะช่วยเหลือโดยไม่คาดหวังผลตอบแทน เมื่อเห็นใครต้องการความช่วยเหลือ พวกเขาจะยื่นมือเข้าไปอย่างจริงใจ ไม่ใช่เพราะต้องการอะไรตอบแทน แต่เพราะพวกเขารู้สึกอยากช่วย 6. พวกเขาอ่อนไหวต่อความไม่ยุติธรรม เมื่อเห็นใครถูกปฏิบัติไม่ดี ถูกรังแก หรือถูกเอารัดเอาเปรียบ พวกเขาจะรู้สึกไม่สบายใจ และมักจะพยายามทำอะไรสักอย่าง แต่มีอะไรที่สำคัญมากที่คุณต้องรู้ค่ะ คนที่มีความเห็นอกเห็นใจสูง มักจะรับภาระทางอารมณ์ของคนอื่นไว้กับตัวเองโดยไม่รู้ตัว นี่อาจจะทำให้พวกเขาเหนื่อยล้าทางใจได้ สมองของคนที่เห็นอกเห็นใจทำงานอย่างไร มาดูกันว่าสมองของคนที่มีความเห็นอกเห็นใจสูงทำงานอย่างไรค่ะ นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ นักวิทยาศาสตร์พบว่าในสมองของเรามีระบบที่เรียกว่า Mirror Neurons หรือเซลล์ประสาทกระจกค่ะ เซลล์เหล่านี้จะทำงานเมื่อเราเห็นคนอื่นทำอะไร หรือรู้สึกอะไร แล้วสมองของเราจะสะท้อนการกระทำหรือความรู้สึกนั้นด้วย เหมือนกับว่าเรากำลังสัมผัสความรู้สึกนั้นจริงๆ ค่ะ นี่คือเหตุผลที่ทำไมเมื่อเราเห็นคนอื่นเจ็บ เราก็รู้สึกเจ็บไปด้วย หรือเมื่อเห็นคนอื่นยิ้ม เราก็อยากยิ้มตาม สำหรับคนที่มีความเห็นอกเห็นใจสูง ระบบ Mirror Neurons ของพวกเขาทำงานได้ดีมากและไวมากค่ะ สมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ เช่น Amygdala และ Anterior Cingulate Cortex ทำงานได้ปกติกว่าคนทั่วไป นอกจากนี้ การศึกษายังพบว่า สมองของคนที่มีความเห็นอกเห็นใจสูง มีการเชื่อมต่อระหว่างส่วนที่ประมวลผลอารมณ์ กับส่วนที่ใช้ในการคิดและตัดสินใจได้ดีมาก ทำให้พวกเขาไม่เพียงรู้สึกอารมณ์ แต่ยังสามารถเข้าใจและจัดการกับอารมณ์เหล่านั้นได้ด้วย สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ ความเห็นอกเห็นใจไม่ใช่สิ่งที่คงที่ค่ะ เราสามารถฝึกฝนและพัฒนามันได้ การฝึกสมาธิ การอ่านหนังสือ การฟังเรื่องราวของคนอื่น และการเปิดใจรับมุมมองใหม่ๆ สามารถช่วยเสริมสร้างความเห็นอกเห็นใจของเราได้ ข้อดีของการเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจสูง การมีความเห็นอกเห็นใจสูงมีข้อดีมากมายเลยค่ะ ด้านความสัมพันธ์ คนที่มีความเห็นอกเห็นใจสูง มักจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีคุณภาพกับคนรอบข้าง พวกเขาเป็นเพื่อนที่ดี คู่รักที่เข้าใจ และสมาชิกในครอบครัวที่อบอุ่น คนอื่นรู้สึกปลอดภัยและสบายใจที่จะเปิดใจกับพวกเขา ด้านการทำงาน ในโลกของการทำงาน ความเห็นอกเห็นใจเป็นทักษะที่มีค่ามากค่ะ พวกเขามักจะเป็นหัวหน้าที่ดี เพื่อนร่วมงานที่น่าไว้ใจ และคนที่สามารถแก้ไขความขัดแย้งได้ดี ด้านสุขภาพจิต การช่วยเหลือคนอื่น และการเห็นว่าเราสามารถส่งผลดีต่อชีวิตของใครสักคนได้ ทำให้เรารู้สึกมีความหมายและมีความสุขค่ะ มันเติมเต็มจิตใจของเราในระดับลึก ด้านการเติบโตส่วนตัว การเปิดใจรับมุมมองและประสบการณ์ของคนอื่น ทำให้เราเรียนรู้และเติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เราเข้าใจโลกและความหลากหลายของมนุษย์มากขึ้น ด้านสังคม คนที่มีความเห็นอกเห็นใจสูงมักจะเป็นแรงผลักดันของการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในสังคม พวกเขาไม่เฉยเมยต่อความทุกข์ของคนอื่น และมักจะหาทางช่วยเหลือ หรือสร้างความเปลี่ยนแปลง ความเห็นอกเห็นใจเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่สวยงามที่สุดของมนุษย์ค่ะ มันคือสิ่งที่ทำให้โลกนี้อบอุ่นและน่าอยู่ขึ้น ความท้าทายของการเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจสูง แต่ทุกอย่างก็มีสองด้านเสมอนะคะ การมีความเห็นอกเห็นใจสูง ก็มีความท้าทายของมันเช่นกัน ความท้าทายแรกคือ emotional exhaustion หรือความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ เมื่อคุณรับรู้และรู้สึกตามอารมณ์ของคนอื่นตลอดเวลา มันก็เหมือนกับว่าคุณกำลังแบกภาระทางอารมณ์ของหลายๆ คนไว้พร้อมกัน สิ่งนี้สามารถทำให้คุณเหนื่อยล้า หมดไฟ และรู้สึกท่วมท้นได้ค่ะ ความท้าทายที่ 2 คือการละเลยตัวเอง คนที่มีความเห็นอกเห็นใจสูง มักจะใส่ใจคนอื่นมาก จนลืมดูแลตัวเองค่ะ พวกเขาอาจจะยอมสละเวลา พลังงาน หรือความต้องการของตัวเองเพื่อช่วยคนอื่น จนกระทั่งตัวเองหมดไฟ ความท้าทายที่ 3 คือการถูกเอาเปรียบ บางครั้ง คนอื่นอาจจะใช้ประโยชน์จากความเห็นอกเห็นใจของคุณค่ะ พวกเขารู้ว่าคุณจะช่วย จึงขอความช่วยเหลือบ่อยครั้งเกินไป หรือบางคนอาจจะไม่ให้คุณค่ากับความช่วยเหลือของคุณ ความท้าทายที่ 4 คือ Empathy Fatigue เมื่อคุณต้องเผชิญกับความทุกข์หรือความเจ็บปวดของคนอื่นมากเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าคุณอยู่ในอาชีพที่ต้องช่วยเหลือคนอื่น เช่น แพทย์ พยาบาล นักจิตวิทยา คุณอาจจะเกิดอาการเหนื่อยกับการเห็นอกเห็นใจ ทำให้รู้สึกชาไป หรือไม่สามารถรู้สึกอะไรได้อีกต่อไป และความท้าทายสุดท้ายคือ การรับภาระความรับผิดชอบที่ไม่ใช่ของตัวเอง บางครั้ง คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณต้องรับผิดชอบแก้ไขทุกปัญหา ช่วยทุกคน แม้ว่ามันจะเกินความสามารถของคุณก็ตาม สิ่งนี้สามารถนำไปสู่ความรู้สึกผิด ความเครียด และความวิตกกังวลได้ค่ะ วิธีดูแลตัวเองสำหรับคนที่เห็นอกเห็นใจสูง ถ้าคุณเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจสูง การดูแลตัวเองเป็นเรื่องสำคัญมากๆค่ะ มาดูกันว่ามีวิธีไหนบ้างที่จะช่วยให้คุณดูแลตัวเองได้ดี 1. ตั้งขอบเขต Set boundaries นี่สำคัญที่สุดเลยค่ะ คุณต้องรู้จักว่าเมื่อไหร่ควรจะพูดว่าไม่ มันโอเคที่จะปฏิเสธ เมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะหมดไฟ การดูแลตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว มันเป็นความจำเป็นค่ะ คุณไม่สามารถช่วยใครได้ถ้าตัวเองว่างเปล่า 2. ให้เวลากับตัวเอง จัดสรรเวลาให้ตัวเองเป็นประจำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ ฟังเพลง ทำสมาธิ หรือแค่นั่งเงียบๆคนเดียว เวลาเหล่านี้จะช่วยให้คุณรีเซ็ตอารมณ์และเติมพลังได้ 3. เรียนรู้ที่จะแยกแยะระหว่างความรู้สึกของคุณกับของคนอื่น นี่เป็นทักษะที่สำคัญค่ะ ถามตัวเองว่านี่เป็นความรู้สึกของฉันหรือของคนอื่น บางครั้งเราซึมซับอารมณ์ของคนอื่น จนคิดว่าเป็นของเราเอง การรู้จักแยกแยะจะช่วยให้คุณไม่แบกภาระที่ไม่ใช่ของคุณ 4. ฝึกการเห็นอกเห็นใจตัวเอง Self Compassion คุณใส่ใจคนอื่นมากแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาใส่ใจตัวเองบ้างค่ะ พูดกับตัวเองด้วยความอ่อนโยน ให้อภัยตัวเองเมื่อคุณทำผิดพลาด ดูแลตัวเองเหมือนที่คุณดูแลคนที่คุณรัก 5. หาคนที่เข้าใจคุณ คุณต้องมีพื้นที่ที่คุณสามารถระบายความรู้สึกของตัวเองได้เหมือนกันค่ะ หาเพื่อน คนในครอบครัว หรือนักจิตวิทยาที่คุณสามารถพูดคุยและแบ่งปันภาระได้ 6. ฝึกการมีสติ mindfulness การมีสติจะช่วยให้คุณอยู่กับปัจจุบันและไม่ท่วมท้นกับอารมณ์ค่ะ การฝึกสมาธิ การหายใจลึกๆ หรือแม้แต่การเดินอย่างมีสติ จะช่วยให้คุณจดจ่อกับตัวเองมากขึ้น 7. จำไว้ว่า คุณไม่สามารถช่วยทุกคนได้ และมันก็โอเคค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้กอบกู้โลก คุณทำในสิ่งที่ทำได้ และนั่นก็เพียงพอแล้ว บางครั้งการอยู่เคียงข้างและรับฟังก็มีค่ามากพอแล้ว 8. เลือกการต่อสู้ของคุณ ไม่ใช่ทุกปัญหาที่คุณต้องเข้าไปแก้ค่ะ เลือกสิ่งที่คุณสามารถมีผลกระทบได้จริงๆ และปล่อยให้สิ่งที่เกินความสามารถของคุณไป การเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจสูง เป็นของขวัญที่สวยงามมากค่ะ คุณทำให้โลกนี้อบอุ่นขึ้น ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าตัวเองมีค่าและถูกเข้าใจ แต่อย่าลืมว่า คุณก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันค่ะ คุณก็มีขีดจำกัด คุณก็ต้องการความอบอุ่นและการดูแลเหมือนกัน ดังนั้น ขณะที่คุณมอบความเห็นอกเห็นใจให้กับคนอื่น อย่าลืมมอบมันให้กับตัวเองด้วยนะคะ การดูแลตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว มันเป็นการเติมเต็มตัวเองเพื่อที่คุณจะได้มีพลังที่จะให้ต่อไป คุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้กอบกู้ทุกคน คุณแค่ต้องเป็นตัวของตัวเองที่ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่ตั้งใจฟังมาจนถึงตอนท้ายของคลิปนี้นะคะ ถ้าใครมีความคิดเห็น หรืออยากแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลย ทางเรายินดีรับฟังและนำไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ถ้าคลิปนี้ทำให้ทุกคนรู้สึกชอบ หรือได้ประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ ในตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า รักษาสุขภาพกายและใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ